พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนนทิยา
ค่ะ <laughs> เลขพ่อเนี่ยเขา ตรงๆเลยเนาะพ่อ
บ่ได้กราบยากเลย
พ่อซื้อได้บ่
พอซื้อบ่ได้พอบ่ซื้อ คันว่าบ่ซื้อก็บ่แม่นบ่ได้ซื้อเลขสองตัว
ซื้อแต่สามตัว
โอ้ยยังมาหัวเดือกหัวกันแบบนี้นี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนนทิยาเจเบิ้งนะค่ะคลิปพ่อไส้นี่เขาคลิปแรกงวดก้อนนี่ก็เขาคลิปแรกนะคะงวดก้อนนี่เขา8008นะคะงวดนี้เขาตรงๆ
คลิปแรก
นะคะเพิ่นตัด ให้52กับ59นะคะเขาตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะถ้าเห็นข้างบนนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อซ้ายนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญเพราะว่าพ่อจุดประสงค์เอาแนวทางมาปล่อยนี่อยากสั่งกำแพงวัดให้มันเสร็จนะคะ 0982323454 นะคะติดต่อโดยตรงผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อหมายเลขบัญชีกับพ่อเพิ่นนะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะเพราะว่าอีกจักมือ 2-3 มื้อนนทิยาจะบ่ได้อยู่บ้านนะคะจะไปอบรมทางไกลก็จะบ่ได้ติดต่อกันกับเพื่อนก็ให้ติดต่อพ่อซ้ายโดยตรงนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญ 0982323454 นะคะแนวทางของพ่อเพิ่นมักจะได้ต้องงวดนะคะ
คลิปเด้คลิปเด้คลิปสุดท้ายเด้
คลิป
52ตัวเดียวตัว
ก้าคลิปสุดท้ายกับเขาหนูบ่ได้เอามาเขาทั้งคลิปแรกทั้งคลิปสุดท้ายนะคะของพ่อซ้ายนะคะ
สร้างกำแพงอยู่วะเนี่ย อ้าว
ถ้ารู้ว่าพ่อบ่ได้ซื้อสองตัวเลย
บ่
<laughs> ซื้อทั้งสามตัว
มัน ที่จริงแล้วเขามาเบิ่งแล้วมัน9กับ6ตัวเดียวกัน
แน่นค่ะ
เมื่อแรกนี่ก็ได้เลย
บ่
ได้เลยเมื่อแรกนี่
ถ้าวันที่คือหนูจะไปวันที่4วันที่3คันเป็นไปได้หนูมาขอสัมภาษณ์ต้องงวดในเด้อ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คันได้นะคะเพราะว่าวันที่4ตอนตะเช้าหนูก็ไปอบรม
เริ่มฟันชิวเราได้นนทิยา
ค่ะให้เขานะคะ
สองงวดละ
ให้เขาเรื่อยๆเด้อพอจะได้สร้างกำแพงซอยกันนะคะ
เขาเรื่อยๆบอก FC เขาเนี่ย
นะคะ FC เพิ่นก็มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะทั้งสองเฮากันผู้ใดเพิ่นโชคดีก็ค่อยแบ่งน้ำใจมาสร้างกำแพงวัดซอยกันเด้อค่ะ เสียดายเนาะ งวดก้อนนี่ก็ <laughs> งวดก้อนนี่ก็เข้าข้างล่างงวดนี้ก็เข้าข้างบน
เข้าข้างล่างเลย งวดก้อนพุ่นงว
ปล่อย ตั้งแต่ต้องงวดถูกไหม
ด 17เลยเนาะงวดเนี่ยไม่ออก 80
งวด 17 งวด17ก็มาออกงวดถัดมา
ออกทัดมาอีก
จ้าที่ว่า17น่ะ
เขาออก17มันมาออกพี่ออกงวดทัดมา
ค่ะมาออกงวดถัดมาตั้งงวดว่าหันน่ะ ให้08ออก80ล่าง เสียดายน้องงวดนี่ตรงๆเลยพ่อบ่ตัดจักบาทเลยบ่
อธิบายได้เดียว
แม่เราได้ตัดบ่แม่บ้านของพ่อ
โอ้ยนั่นแหละเล่าเราได้อยู่นี่ นิสัยพ่อเป็นสิทุกย่ำ
<laughs> เพิ่นให้ซื้อผู้เดียว
ให้ซื้อผู้เดียวเป็นสิทุกย่ำ
แม่เราบ่ซื้อแม่เราบ่ซื้อพ่อซื้อผู้เดียว
บ่ไอ้บ่
ซื้อเลขบ่ตัดสองตัว
ก็ว่าให้ลูกฟังอยู่เด้
ค่ะ
พอฝันดีดี พ่อให้ลูกที่เขาเป็นอ้วน
อื
เดินไปแล้วก็
ม
อีล่ม
ค่ะ
นั่งล่มเลยละ ปล่อยฟังอยู่
ค่ะ
ได้ขึ้นแรกเลยละเมื่อแรกกันแม่ได้โนเรีย
จ้า
ขันยังไงจะโทรมา
คือวันที่3ลุงเฮงจะมาค่ะมาก็มาสัมภาษณ์พร้อมกันละค่ะวันที่ 3แล้วก็จะมาตามเลขวัดป้าเพิ่นก็เลขออก3
โอเคโอเค
มื้อเพิ่นก็ปล่อยคือกันค่ะอาจจะมามือเดียวกันนะคะ
โอ้เก็บ พอบ่เคยเห็นแนวนี้เสีย
น่าสิตัดสองตัวเนาะ
วามเขาที่สามตัวเนาะ
บางเจ้าก็สิซื้อได้อยู่ละเลขบางเจ้าก็อั้น
อันของเฮามันซื้อก้อนอยู่ซุ่มนึงอ่ะ
ใจเคิง
เขาปล่อยที่แรกก้อนหมู่เลยไหม
ค่ะ แม่นค่ะ
มันถือกันหรอกนั่น
ปล่อยก่อนอยู่คลิปแรกก็ปล่อยก่อนคลิปโค้งสุดท้ายก็มาย้ำตัวเก่า
อืม
หนูเอามาข้อมูลนี่เอามาแต่ข้อมูลคลิปแรกนะคะ
อืมอืม
คลิปโค้งสุดท้ายบ่ได้เอามามันก็52คือกันนะคะ
ทั้ง
เลขบ่หลาย
หน่อยตัวเลยเนาะโอ้มีหาเก้ามีหาสองตัวเดียวกัน
ค่ะ หาเนี่ย52 59ตัดให้52กับ59
อืม
มันก็เข้า คือในน้ำหนักซ้ำกันข้างล่างก็69ตัวเดียว
ออก69กับ52อันนี้เขาบอก69มันบ่ล่ะ
69เป็นล่าง
อันผิดซะตัวนี้วันนาที่สิเขา ให้มันเข้าเลยตัวนี้
<laughs> วันที่ผ่านมาเขา80ล่างงวดนี้เขา 52บนเด้อพี่น้อง
เขา 80ลัง
เสียดายอยู่
เอา FC รอเท้าเลย
ค่ะ นะคะเดี๋ยวจะให้เป็นเบอร์โทรอีกรอบนะคะผู้ใดอยากร่วมสร้างศาลา
รอเลย โทรกันสิ ปฏิพันธ์นุ่นยาโต
อยากสร้างกำแพงวัดกับพ่อซ้ายนะคะ 0982323454 นะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ จะขึ้นเบอร์โทรพ่อแล้วให้เนี่ยนะคะ 0982323454 พ่อแล้วมักจะฝันต้องงวดนะคะ ถ้าผู้ใด มักซื้อลอตเตอรี่นี่จัดลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะคะ เลขออกบ่เกิน3 งวดแล้วก็ฝัน <laughs> ต่อไปนี้พอแล้วว่าจะบ่เอาสูตรคำนวณมาลงนะคะ เอาแต่ความฝันล้วนๆนะคะ เบอร์โทรพอซ้ายนะคะ 0982323454 ติดต่อเพิ่นโดยตรงนะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะเพราะว่า2-3
ขอบคุณเด้อน้องยาย
มื้อนี้จะบ่ได้อยู่นะคะ เสียดายเนาะพ่อเนาะ <laughs> ว่าก็ว่าเลขที่เขาแล้ว
พอ ฝันดีกันเนาะ
โค้งสุดท้ายก็ว่าเลขเขาแล้วอยู่แล้วบ่เอาตัวอื่น เอาซ้ำนี่สั่น
เขาบอกอีหลีได้ฮะนี่เขาบอกต้องหาสองตัวเดียวเลย
<laughs> บ่เอา แม่น
ก็หาสองฟันวานที่รอรถซื้ออันเลขหาศูนย์เท่ากันซื้อมาล่ะ
จ้า จ้า
มันได้กลับมาเสียดายคือมายังก็พอว่า
กำมักสีดา กำมักสีดาล่ะตอนนี้กำบ่ผิดแต่ว่ามันสิอยู่เล่มพุ่น มื้อนั้นมื้อมาสัมภาษณ์มันอยู่เล่มพุ่น
อืม
เสียดายอยู่ <laughs> หนูว่าพ่อสิได้หลายอยู่เด้หนูว่าแม่เลขออกมา
บ่ พอบ่ตัวพอบ่ตัว
เลขออกมาแม่เลขพอซ้ายเขาตรงๆเลย 52
บ่ได้กลับเลยแล้ว ตัวเดียวซ้ำนั้นเนาะคลิปสุดท้ายตัวเดียวเลยได้บน
แม่น
ความมั่นใจบน
จ้า52บน อันนี้เอาแตะข้อมูลคลิปแรกมานะคะสรุปวางเพิ่นเขาทั้งคลิป แรกแล้วก็คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่างั้นพ่อฝันนี่พ่อบ่ได้ขอ
บ่บ่
บ่
ขอ
ได้ขอพุ่มวัดเท่าบ่คะ
บ่ ว่าให้กับลุงมูนบ่เพราะว่าลุงมูนงวดก่อนละ08กับลุงมูน
จ้า
แต่เพิ่นเอาให้เป็น08เป็น 08เขียนให้
อืม ค่ะ
มัน803มันบ่
ค่ะ
ออกบัดนี้803บัดนี้มันเลยเป็น ตัดออกสองตัวที่03กับ08น้อยอยู่เนี่ย นั่นแหละเว้ย
เสียดายเนาะ
งวดนี้เราไปให้ปัญหามากกบ คุบลงเราลูกคุบเอาสองมือ
จับสองขาเนาะ
ไปจับสองขาขึ้นมา มันก็ตี5 52เนาะ
52 52 59
พวกกลับสำเร็จเฮา
<laughs> ตีเลขแม่นให้เนาะ หนูตีได้ตั้ง59นั่นแหละที่ว่าพ่อว่าจับสองขา
เอาขาขึ้นมาเด้
<laughs> พ่อเรียกว่า52กับ59
โอ้ไปแห้งจักไปนี่
บ่รู้หนูบ่ได้โทรหาเราบ่รู้ว่าเราซื้อบ่นะคะ ผู้ใด จะ สอบถามอยากทำบุญกับพ่อร่วมสร้างกำแพงวัดนะคะ ติดต่อพ่อซ้ายโดยตรงนะคะ 0982323454 นะคะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
เอาเซกัน FC นี่สนใจนั่น เพราะต้องไปถามนุตยาเลยครับเฮง
ค่ะ เพราะว่าวันที่ 3หนูก็มาอยู่วันที่ 4หนูจะไปกรุงเทพมาวันที่ 3เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวค่อยติดตามทางคลิปน้ำกันเด้อค่ะ ขอบุญขอบคุณ FC นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ หลังจากนั้นก็จะไป รู้สึกว่ามันจะตรงเลขวัดป่าเนาะวัดป่านี่จ้า
ปอรุ่นเฮา
วัดป่ากับเขาคือกันนะคะ เขาหลายหลายเขางวดนี้จะเขาตั้งข้างบนเด้อค่ะข้างล่างบ่เขานะคะ ข้างล่างเฮกหาหานี่บ่ติดจักอาจารย์นะคะ วันนี้เขาแต่บนล่างบ่มีนะคะบ่ค่อยมีเลขเบิ้ลนะพ่อ ถ้าเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลมานี่บ่ค่อยเขาอาจารย์ใดก็บ่ค่อยให้เลขเบิ้ลนะคะ
มัน